สวัสดีคนที่เล่นเกมเศรษฐีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาทำอีเวนต์จี้ใหม่กัน ตอนแรกก็ลังเลแหละว่าจะทำดีไหม แต่ก็เพื่ออนาคต <laughs> หรือเปล่า เราอาจจะได้ใช้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม ได้ใช้หรือเปล่านะ แล้วก็จี้เนี้ยมันต้องเสียเงินเติมเพื่อเอาแบบซูเปอร์ด้วยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าสำหรับคนที่เป็นแบบคนที่ไม่มีเงินจริงๆอ่ะ มันก็เป็นการ pay for win เนาะ ก็คือจ่ายเพื่อให้ได้ของที่มันดีขึ้น แต่ว่ามันก็มีพวกถ้าเกิดว่าเด็กนักเรียนเด็กอะไรแบบเนี้ยทำอีเวนต์อะ คือ แปดสิบเก้า บาทมันก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับเขานะ ก็ไม่รู้ว่าจี้ถัดๆไปอ่ะมันจะให้จ่ายเงินไปอีกแน่นอน น่าจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละนะ ถ้าเล่นเกมนี้ก็ถ้าอยากจะเก่งก็รู้สึกว่าเหมือนจะต้องเติมแล้วแหละนะ มา คือเราไปสุ่มจี้วัตถุดิบได้มาจากของฟรีก็คือจี้ A บวกชิ้นส่วนมา แล้วก็จี้ A ธรรมดาเนาะ สองชิ้น จี้ A บวกหนึ่งชิ้น ที่เราต้องหาทั้งหมดก็คือ จี้ A อ่ะ ต้องหา สามคูณห้า สิบห้า ชิ้น แล้วก็ A บวก สิบ ชิ้น อืม ถ้า แปดสิบเก้า บาทมันได้จากพรีเมียมก็ดีนะ <laughs> เราจะได้ไม่ต้องเติมไง โอเค ตัวที่น่าจะเหมาะที่สุดในตอนนี้สำหรับเซิร์ฟเราก็คือลูลูเบลนี่แหละเนาะ อ่ะ สุ่มกันเลย เรามีเพชรอยู่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก เพชร ก็ สี่พัน ห้าพัน ก็ถือว่าดีแหละ แต่ว่าถ้ามากกว่านั้นมันก็คือเกินไปแล้วไง <laughs> เพราะว่าที่เนี้ยมันก็มันไม่ได้ใช้ได้กับ คือมันไม่จำเป็นต้องมีในตอนนี้นะ อาจจะพูดได้เลยนะ แต่ว่ามันถือว่าเป็นจี้ที่โหดสำหรับตัวที่มันคอมโบอ่ะ เออ มันต่อคอมโบได้เยอะนะ มา ครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่นะ โอเค ได้ A มา ตอนนี้เหลือ A อยู่ เรามีสองชิ้นใช่ไหม สิบสองชิ้น โอเค สุ่มอีก ไม่มีนะ เออ แปน teleport เนี่ย เขาว่ากันว่านะ ในอนาคตอ่ะ เออ มันอาจจะได้ใช้ ใช้เยอะ ใช้ดีไง ก็เลยลองตามหาดูก่อนละกัน แล้วเพชรมันก็ไม่ถึง ห้าหมื่น สักที โอเค ได้ A บวกมาแล้ว ตอนนี้เหลือ A บวก แปด ชิ้นนะ แล้วก็เหลือ A ธรรมดาอยู่ สิบสอง ชิ้น ไม่รู้ว่า ไอ ดี เราอะ A บวกหรือว่า A ธรรมดา อันไหนมันจะออกยากกว่ากันนะ <laughs> โอเค เหลือ A อยู่ สิบ สิบเอ็ด ชิ้น โอเค ก็สุ่มไปได้สักพักหนึ่งละ ก็ถือว่าออกดีไหม ตอนนี้มันยังออกดีอยู่นะ แต่เนี้ย <laughs> เริ่มไม่มาแล้วนะ เออ ผู้เล่นใหม่อ่ะ เออ ยังไม่ต้องทำก็ได้จี้เนี้ยเนาะ ไปทำพวกรอเป็นยานอวกาศดีกว่า หรือไม่ก็พวกที่ยังไม่มีหมวกอ่ะ เออ เราควรจะหาหมวกก่อนเนาะ มันไม่ใช่จี้ที่แบบจำเป็นต้องมีไง ถ้าไอจี้ที่จำเป็นต้องมีจริงๆก็คือพวกหมวกป้องกันอย่างเงี้ย หมวกไทเทเนียมอย่างเงี้ย เออ หรือว่าจี้ก่อสร้างไวๆ แปลนยานอวกาศ หรือว่าแปลน super dimension เนาะ อันเนี้ยมันเป็นจี้เฉพาะจริงๆนะ อืม เหลือเท่าไหร่เนี่ย สิบเหรอ ใช่ไหม <laughs> ขอกลับไปดูก่อนไม่แน่ใจนะ เหลือ A ธรรมดา ตอนนี้ได้มาห้าแล้ว ก็เหลือสิบเนาะ เพราะว่าจะหาสิบห้าชิ้น โอเค สุ่มอีก ขอให้ออกง่ายๆแล้วกันเนาะ เราอยากเก็บเพชรถึง ห้าหมื่น ไวๆอ่ะ เออ สถิติที่เราทำมาไว้ก็คือ สี่หมื่น นะ โอเค A บวกยังไม่มานะ A บวกเพิ่งออกมาชิ้นเดียวนะ ตอนนี้ก็สุ่มไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดร้อยแล้วนะ อืม ก็ขอปิดน้อยๆแล้วกัน แค่นี้แหละไม่ขออะไรมาก A <laughs> ตอนนี้เริ่มไม่มีละ โอเค จะเหลือ สี่หมื่นแปดพัน แล้ว โอเค ไม่มี <laughs> สุ่มต่อ ต้องได้อะ เออ ตามจริงเราก็อยากได้ S ที่เป็น แปดสิบเก้า บาทนะ เห็นมีบางคนเปิดได้อยู่นะ เออ อิจฉาเขาเหมือนกัน ตอนนี้เหลือ เจ็ด ชิ้นใช่ไหม แปด โอเค เจ็ด ชิ้น อ่ะ คะแนนของขวัญเต็มละ เปิดคะแนนของขวัญก่อน ถ้าได้ A บวกมาก็ถือว่าดีนะ แต่ A มันก็ออกยากอยู่นะ เออ สำหรับบางคน แต่เราออกยากไหม ยังไม่รู้เนาะ เพราะเรา เรา เรา เราสุ่มน้อยเกินอยู่ อ่า นึกว่าแบบ หนึ่งพัน จะไม่ออกอะไรเลยแบบของคนอื่นอย่างเงี้ย อันนั้นอะ <laughs> ซวย ดวงไม่ดีแน่นอน ในของขวัญ ของขวัญก็ไม่ค่อยออกเลยนะ เออ ของเราอะ ไม่รู้ของคนอื่นออกดีไหม โอเค สุ่มต่อ แต่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ละ เพชรเยอะมันจะปิดเยอะจริงไหมนะ <laughs> A ก็หายากอยู่นะ ตอนนี้ก็เริ่มไม่ออกแล้วเนี่ย สัมผัสได้ โอเค <laughs> ไม่ออก ไม่ออกเลยเนาะ ตัวที่น่าจะเหมาะที่มันไม่ใช่รูทเบลที่อยู่ในเซิร์ฟไทยตอนนี้นะ ก็คือพวก skill recharge นั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะ แต่คิดว่าการมี skill recharge มันก็คุ้มนะ เออ โอเค มาอีกสองชิ้นเป็น A บวก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เป็น A นะ ก็เหลือ เก้าแปด เออ เหลือแปดชิ้น A เหลือแปดชิ้นนะ แล้วก็ A บวกเหลือเจ็ดชิ้น โอเค A บวกถือว่ายาก ยากอยู่ ไม่ใช่ยากอยู่ แปลว่าไม่ยากนะ แปลว่ายาก ยาก เออ อีเวนต์อะยาก บางคนหมดเยอะจริงๆอะ เราก็ไม่อยากหมดเยอะนะ พูดตามตรงเลย เก็บเพชรยาก เราไม่ได้โกยเพชรนะทุกคน ทุกคนโกยเพชรแบบไหนอะ สี่จอสี่เครื่องเงี้ยเหรอ เอ้ยไม่ใช่ สองเครื่องเหรอ แล้วมาเปิดรวมกันอย่างเงี้ย สี่จอ ยากนะ ทุลักทุเล แต่ก่อนควบคุมคู่อะ ทำให้โกยเพชรได้ง่ายนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหมือนเขาจะรู้ทันแหละ เออ ปล่อยปล่อยเขาไป เรื่องแบบเนี้ย จี เอ็ม รู้ โอเค เต็มอีกแล้ว พื้นที่จัดเก็บเต็มบ่อยจัง สุ่มให้คะแนนเต็มครั้งนี้ก่อนนะ แล้วค่อยไปขาย แต่เริ่มออกยากแล้วนะ มันเริ่มออกยากแล้วนะทุกคน เห็นไหม <laughs> เห็นอะไรไหม โอเค อ้าย ไม่มาอีกแล้ว โอ้ย เต็มตลอดเลย โอเค หกปะ เออ เหลือหกชิ้นละ A นะ ใช่ไหม ต้องกลับไปดูก่อน มา S แปดสิบเก้าบาท โอเค <laughs> มีใครสุ่มแล้วหวัง แปดสิบเก้า บาทจากในนี้บ้าง เออ ที่วัตถุดิบ แปดสิบเก้า บาทอะ <laughs> เราก็หวังอยู่นะ เราไม่อยากเสียเงินไง เก้า ตอนนี้เหลือหกชิ้นนะ A หกชิ้น แล้วก็ A บวกอะ ออกยาก เริ่มออกยากแล้ว A บวกเหลือเจ็ดชิ้น A เหลือหกชิ้น ฮ่า เหนื่อย ร้อนด้วยเนี่ย อากาศร้อนจริงๆ โอเค สุ่มอีกครั้งหนึ่งให้คะแนนเต็มนะ เอาลืมไปขาย ขอไปขายก่อนนะ โอเค เราไปขายมาแล้วนะ สุ่มต่อเลย ขอร้อง A บวก รู้สึกว่า A บวกมันจะเริ่มยากแล้วนะ ไอ ดี เราอะ เริ่มล็อกแล้ว เริ่มล็อกแล้ว โอเค คะแนนของขวัญ ชึบ ขอออกมาเถอะนะ ของฟรีอะ เรียกว่าของฟรีได้ไหม คะแนนของขวัญ ของฟรีแหละเนาะ ไม่มีเลย A บวก ไปไหนหมด A บวก ฮัลโหล คนโทรมา เอ้ย ออกยากจริงๆเลย โอ้ย ไม่เป็นไร สุ่มต่อ สุ่มต่อ เราจะไม่เติมนะทุกคน เราจะไม่เติม ทุกคนว่าเพชรในเกมหรือว่าเงินอะ อันไหนคือสิ่งที่เราควรจะเสีย เพชรในเกมเนาะ <laughs> เพราะว่าเพชรในเกมมันใช้แค่ได้ในเกมไง แต่ว่าเงินอะ มันใช้ทำอะไรก็ได้ เออ เราก็เลยคิดว่าควรจะเติมให้น้อยที่สุดอะ เออ แล้วมันไปไรเนี่ย ไม่ออกมาเลยนะ โอเค A ธรรมดา ออกมาเยอะละ เหลือห้าชิ้น A ธรรมดา A บวก A บวกเหลือตั้งเจ็ดชิ้นเลยนะ พระเจ้า โอม ยากแล้วทุกคน ตอนแรกเห็นแบบออกง่ายไง ไม่คิดว่า <laughs> ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ มาให้อยากแล้วก็จากไปเหรอ วัตถุดิบฮะ A บวกอะ ใช่ไหม เราว่าใช่แน่นอนเลย โอ้ย ทำไมเกมทำกับเราแบบนี้เนี่ย เพชรมันเก็บยากนะ จี เอ็ม กว่าเราจะเก็บมาได้นะ คิดว่าจะถึง ห้าหมื่น สักหน่อย ทำไมทำกับเราแบบนี้ เนี่ย ไม่ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยทุกคน มันเริ่มแล้วนะ เริ่มได้กลิ่นแปลกๆละ กลิ่นล็อกเหรอ เออ กลิ่นล็อกนะ อย่าบอกว่าพันนี้ไม่ได้เลยเลยนะ ไม่ออกมาจริงๆเลยอ่ะ เออ แปลกแล้วเนี่ย มันเริ่มแปลกแล้วนะ ใช่ไหม เราสุ่มอีเวนต์อยู่ใช่ไหม โอเค เหลือหกชิ้น A บวก แล้วก็สุ่มอีกก็ได้ A บวก โอ้ย หกชิ้นมันก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะ คะแนนของขวัญอะ <laughs> ก็ออกมาก็ได้ มันออกมามันก็ได้นะ มันออกมาบ้างก็ได้นะ เราไม่ว่าหรอกนะ คะแนนของขวัญ ออกมาเลยลูก เออเฮ้ย สุดยอดจริงๆ ออกมา A บวก A บวก หรือว่าเราต้องเอา A ไปแลก A บวกจริงๆเนี่ย โอ้ย ออกยากอะ A บวกออกยากจริงๆ เหลืออีกห้าชิ้นนะ A แล้วก็ A บวกเหลืออีกหกชิ้นเลยอะ เออ เฮ้ย รู้สึกเริ่ม เหนื่อยแล้ว ไม่ออกอีกแล้วอะ ไม่มีวัตถุดิบเลย โอ้ย อะไรเดี๋ย สุ่มตอนนี้มันล็อกเหรอ เนี่ยทุกคน เอาแล้วไง โดนแล้ว โดนแล้ว <laughs> เราโดนล็อกแล้วนะ โดนล็อกแล้วนะ หายไปไหนหมดเลยนะ ไม่ใช่นะ ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย มันไม่มาแล้วอ่ะทุกคน ทั้ง A ทั้ง A บวกเลยอ่ะ ทำไมทำกับเราแบบนี้อ่ะ โอ้ ยากแล้วนะ เริ่มยากแล้วนะ ตอนแรกว่าออกง่าย ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ โอ้ย เหลืออีกสี่ชิ้น A นะ แต่ A บวกอะ เยอะ A บวกอะเหลืออีกหกชิ้นนะ ทำไมนะ ทำไมนะ ทุกคนว่าเกมมันมีระบบล็อกไหม เราว่ามีนะ คนที่เพชรเยอะ เออ เราว่ามี จริงๆ ตอนนั้นน่ะ เรามีเพชรประมาณแบบประมาณนึงเลยอะ แล้วสุ่มหมดอะ เออ กว่าจะปิดอีเวนต์ได้อะ เราว่าระบบล็อกมันต้องมีแน่ๆ แน่นอนอะ เราไม่เชื่อหรอก ถึงเกมจะบอกว่าไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อกแบบเนี้ย มี แน่นอน โอเค เหนื่อยอะ A บวก ออกยากจริง สิบสอง A ก็ออกยากอะ มันออกยากหมดเลยอะ ถ้า A ออกเยอะยังจะแบบ เฮ้ย ทำไงดี งานยาก เหนื่อยแล้วนะ เฮ้ย ขายกัด ดูขายจริง เอาละ เหมือนจะโดน จี เอ็ม เล่นแล้วอะ หลังๆอะ <coughs> เสียงหาย โอ้ย A บวก ออกมาเถอะ ทำไมคนอื่นออกดีจัง เต็มอีกแล้ว แล้วเพิ่งขายไปนะ เฮ้ย คะแนนก็เต็ม สี่หมื่น <laughs> เอา คะแนนของขวัญ เอาจริงๆ คิดจะออกบ้างไหม A บวกอะฮะ โดนล็อกอีกแล้วอะ โอ้ย โดนล็อกอีกแล้ว มันโดนล็อกอีกแล้ว จะร้องไห้อีกแล้วนะ เมื่อกี้อะไรออก A เนาะ เพราะว่าไม่มีแสง น่าจะเหลือสาม ใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปดู เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ไม่ A บวกมันออกยาก เริ่มรู้สึกเกลือแล้ว ทำไมเรารู้สึกแบบนี้ ถามจริงๆ <laughs> ทำไมเริ่มรู้สึกเกลือแล้วนะ <laughs> เหลืออีกสองชิ้นนะ A แต่ A บวกเหลืออีกหก โอ้พระเจ้า ยังผุ่มไม่ ยังไม่ถึงครึ่งเลย โอ้ย my god พระเจ้า คุณทำอะไรลงไป <laughs> คุณสุ่ม คุณสุ่มหมดเยอะแบบนี้ไม่ได้นะ คุณ ไอ ดี นี้ โอ้ย ครบแล้วนะ A A ครบแล้ว แต่ขอ A บวกหน่อย หนึ่ง เกินมาแล้วหนึ่ง ถ้าครบห้าชิ้นเราจะไปแลก A บวกหนึ่งชิ้น แต่มันก็แลกได้ครั้งเดียวอะเนาะ A บวก เฮ้ย A บวกไปไหนอะ คุณ A บวกหายไปไหน ขอร้อง โอ้ ไม่อยากให้คลิปยาวเลย ขี้เกียจ ลง โอเค โอเคคืออะไร ไม่โอเคเนี่ย สอง โอ้ ไม่เอานะ A บวกอย่าล็อกกันดิ อะไรเนี่ย A บวกอยู่ตั้งหกนะทุกคน เห็นไหม เห็นอะไรไหม เห็นความเกลือนี้ไหม ออกมาบ้างก็ได้ A บวก ออกมาเถอะ เอ้ย สาม หรือว่าเราควรไปแลก พอ ดู ดูมัน ดูมันทำ ดูมันทำ แลก S ก่อนก็ได้ หนึ่ง ดูได้ S แค่สองชิ้นน่ะ สุ่มไปเกือบห้าพันแล้วนะ อ่ะ เอาอันนี้มาแลก A บวกเลย เดี๋ยวเผื่อได้ A บวกมาเนาะ รอรอก่อน รอก่อน เกินมาแล้วอ่ะ มันเกินมาแล้วอ่ะ อันเนี้ย A ธรรมดา ไม่ได้นะ จะล็อก A บวกหลังๆไม่ได้นะ ทำกับเราแบบนี้ไม่ได้ เราต้องหาอีกตั้งหกชิ้นเลยนะ เออ อะไรวะ อะไรวะ เออ เกลือ เกลือมาก อะไรอ่ะ เราสุ่มผิดไปเปล่าเนี่ย ลืมทำ ลืมทำบุญเหรอ สุ่มผิดเว้นเหรอ ทุกคนดูความห่าง ตั้งแต่เราไม่ได้ A บวกมานะ เราได้ A บวกครั้งล่าสุดตอนพันที่เท่าไหร่ ไม่เอานะ ไม่เอานะ จี เอ็ม นะ แบบนี้ไม่ดีแล้วนะ สิบสามแล้วนะ ดู A อะเกินมาแล้วอะ เออ ไม่อะ จี เอ็ม ไม่อยากเสียเพชรเยอะ A บวก ไปไหนเอ่ย อะไรเนี่ย ทำไมออกยากจัง ไม่ใช่ไหม มันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะ เออ อะไรเนี่ย A บวกไม่มาเลยนะ โอเค ไปแลก A บวกไปเลย เนี่ย ไปแลก A บวกเลย ดู ขาด A บวกอีกครึ่งหนึ่งเลยอะทุกคน เราสุ่มมา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดู ห้าพัน กว่าแล้วนะ ยังไม่ได้ A บวกมาอีกอะ ขาดอีกตั้งครึ่งหนึ่งอะ ทุกคนมันเกลือเกินไปแล้ว ไหนจะต้องเสีย แปดสิบเก้า บาทอีกนะ โอ้ย <laughs> ทำไม จี เอ็ม ใจร้ายจัง แล้วเราต้องสุ่มหา A บวกอย่างเดียวด้วยนะ ไม่อะ ไม่เอา A เพราะว่า A ไร้ประโยชน์แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ A บวกมันหายไปไหนก่อน บั๊กเหรอ จี เอ็ม มันบั๊กเหรอ โอ้ย A บวกหายไปไหน เฮ้ย มันไม่มา มันแปลกๆแล้วนะ ใช้ลูกอมดาวดีไหม โอ้ย ก็แค่แพ็คพรีเมียมอะ ไม่อยากใช้เลย อะไรอ่ะ จะหมื่นแล้วนะ <laughs> จะบอกว่าจะปิดเป็นหมื่นนะ เราขาดอีกห้าชิ้นเลยนะ เดี๋ยวนะ อะไรวะ จะไม่ไม่มีทาง รู้สึกสิ้นหวังมากตอนนี้ เพราะ A บวกมันไม่โผล่หัวออกมาเลย ตั้งแต่ครั้งนั้นน่ะ เออ ตั้งแต่ตอนสุ่มแรกๆอะ A บวกไม่มาเลย อ่ะ เราไปรีสตาร์ทมาแล้ว เหนื่อยแล้วนะ หมดแรงละ อ่ะ ถ้า A มันจะเกินมาเยอะขนาดเนี้ย โอ้ย เคยสุ่มแล้วรู้สึกท้อแท้ไหม เคยสุ่มแล้วรู้สึกท้อแท้ไหม จะเห็นหัว A บวกไหมเนี่ย ที เอ็ม มันบั๊กหรือเปล่า เราไปแจ้งบั๊กได้ไหม ตอนแรกมันยังออกอยู่เลยนะ อะไรวะ เราคิดว่า เออ มันจะทิ้งช่วงไม่มากไง แล้วอันนี้อะไรเนี่ย เกินไปนะ <laughs> เนี่ยไม่เอา A แล้วอ่ะ มันฟูแล้วอ่ะ อ่ะ มาละ ชิ้นที่หก นึกว่าหายไปแล้ว ชิ้นที่เจ็ดอ่ะ ถ้ามาตั้งแต่ทีแรกก็ปิดตั้งนานละ ในของฟรีอ่ะ มา มันไม่เคยออกมาเลยนะ ไอ้จี้วัตถุดิบเนี่ย ในของฟรีเนี่ย คะแนนของขวัญเนี่ย ไม่ต้องให้ก็ได้ ถ้ารู้ว่าเป็นแบบเนี้ย เริ่มหัวร้อนแล้วนะ A บวกมีแสง นึกว่าจะเป็นวัตถุดิบ เจ็ดแล้วนะ อีกสามชิ้นนะ โอ้ย ท้อ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หกพัน หกพันกว่าใช่ไหม โอ้ย เกิน ถ้าเกินห้าพันอ่ะ ถือว่ามัน <laughs> เยอะสำหรับเราแล้วนะ เออ มันเยอะจริงๆ เยอะแบบเยอะ อีกสองสามชิ้น อ้อย ท้อแท้ ท้อแท้ ไม่เคยท้อแท้กับการสุ่มอะไรขนาดนี้ เอ บวก โอ้ย นอ เอ บวก ไม่มา ถ้ามีแสงมาเรามีสิทธิ์ลุ้น แต่ถ้าไม่มีอ่ะ เนี่ย แบบเนี้ย ว้าเหว ท้อแท้ โอ้ย อ้าย หัวอุ่น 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 แล้วคนที่สุ่ม สี่พัน ห้าพัน เขาต้องรู้สึกยังไงอ่ะ สี่พัน ห้าพัน ปิดอ่ะ โอเค อีกสองชิ้นนะ เต็มอีก จะสุ่มให้มัน <laughs> ปิดอีเวนต์นี่แหละ เออ เหนื่อยละ อีกสองชิ้น มา มาเลย มา มาเดี๋ยวนี้ ไม่เอา A แล้วนะ ไม่เอา A แล้ว มาดิ อะไรเนี่ย ไม่เอา A แล้ว ถ้าคือถ้าเอา A ไปแลก A บวกได้อะ อีกอะ ก็คือเราจะปิด น่าจะใกล้ปิดเว้นแล้วแหละ แต่มันแลกได้ครั้งเดียวไง อันเนี้ยคือ คือปัญหา โอ้ย ยากจังเลย อีกสองชิ้นใช่ไหม โอ้ย แสงก็ไม่ออกมาเลยเนาะ แล้ว A บวกอะ ก็ไม่ออกมา ออกแต่ A อะเนี่ย ทำไมมันออกแต่ A อะ ไม่เข้าใจ แสง please กรุณาออกมาด้วย หายไปไหน A บวก ของฟรีก็ได้ มา บอกให้มาไง ไม่มาอีก เอ้ย เต็มอีกแล้ว A บวก A บวก A บวก โอ้ยมันนานแล้วนะคลิปเนี่ย ใช้เวลาสุ่มนานขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย เหนื่อยอ่ะ เหนื่อย คนมีเพชรเยอะก็เหนื่อย ไม่ได้ขิงอะไรนะ มันปิดเยอะอ่ะ เออ เราก็เก็บเพชรมาเหมือนกับคนปกติป่ะ ที่ไม่ทำอีเวนต์อ่ะ แล้วก็มาทำอีเวนต์แบบเนี้ย แล้วมันเสียเยอะกว่าปกติอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ยุติธรรม S โผล่มาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก ถ้าไม่ใช่ แปดสิบเก้า บาทอ่ะ เนี่ย แล้วมีแต่ A อ่ะ ดูทุกคน อะไรเนี่ย บอกให้เอา A บวก A บวกมา เยี่ยมจริงๆ โอ้ย มีแสงก็ไม่ได้หวังอะไรได้เลย นานๆแสงจะออกมานะ เหนื่อยแล้วพี่ มาเถอะพี่ เกลือมากพี่ เกลือมากพี่ อีกสองชิ้นนะ โอ้ย ไม่เคยสุ่มอีเวนต์ไหนเหนื่อยเท่าอีเวนต์จี้แบบนี้มาก่อนเลย มันหาน้อยก็ไม่ได้หาน้อยหรอก หาเยอะเนี่ย แล้วก็ออกมายากด้วย A บวกของเราเนี่ย เฮ้ย ดูมีแสงก็ไม่ได้ออก A บวกมาเลย จริงๆ โหลดนานก็ไม่ได้มี A บวกออกมา แล้วขี้เกียจเปลี่ยนภาษานะ เออ หลายคนเปลี่ยนภาษาไง แต่เราอะขี้เกียจโหลด เพราะเน็ตช้า เอาไม่ออกมาอีกแล้ว ดูจะเสียเท่าไหร่นะ โอเค อีกชิ้นเดียว A บวกอีกชิ้นเดียว ขอร้อง เผื่อได้จากคะแนนฟรีจะได้ไม่ต้องสุ่มอีกนะ จะให้มาไหมของฟรีอ่ะ จะให้มาไหม โอ้ย มีแสงนึกว่าจะเป็นจี้ A บวก เฮ้ย ไม่ได้ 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 สุ่มยังไงให้ A เกิน คนนี้นี่แหละ สุ่มให้ A เกินเนี่ย เกินเยอะด้วย ก็คือถ้าเอา A ไปแลกอะ A บวกอะ ปิดเว้น ถ้าแลกอีกอะ ปิดเว้นอีก โอเค ปิดสักที เฮ้ย เหนื่อย ปิดไปเท่าไหร่เนี่ย ตอนแรกมีอยู่ เก้าพันแปด เนาะ สี่หมื่นเก้าพันแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปดพันเจ็ด พระเจ้าช่วย แถมมันต้องเติมอีก แปดสิบเก้า บาทด้วยนะ ถ้าไม่ได้เติมก็จะ เออ ไม่ว่าอะไรหรอก เสียแต่เพชรไง อันนี้เสียทั้งเพชร เสียทั้งเงิน ให้มันคุ้มสมราคาละกัน โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวสุ่ม จี้เครื่องรางสุดฮิตให้ดูว่าได้อะไร โดน วี สอง อยากได้ วี หนึ่ง อ่ะ เออ ทำไมไม่ให้ วี หนึ่ง มาในลิสต์ เขากลัวโหดอีกแล้วเหรอ จี เอ็ม ขี้ ขี้งกเนาะ โอเค ต้องเติมแหละ ก็ต้องเติมอยู่ดีแหละ โอเค ใครที่สุ่มอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้อีเวนต์ใหม่จะเปลี่ยนไปแล้วเนาะ บ๊ายบายครับ คงเหนื่อยแล้วแหละ <laughs> แค่นี้นะ ทุกคนโชคดี